สำนักงานชลประทานที่ 3 ขอเสนอขั้นตอนง่ายๆ ในการเข้ารับชมนิทรรศการ 118 ปีกรมชลประทาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดร่วมสนุกตอบปัญหาชิงรางวัลกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ที่ท่านใช้ จากนั้นพิมพ์คำว่า 118 ปีกรมชลประทาน และหลังจากนั้นกดเข้าไปที่ลิงก์ที่มีชื่อว่า exhibition.rid.go.th เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นท่านก็จะพบกับหน้าเข้ารับชมนิทรรศการเสมือนจริง 118 ปีกรมชลประทาน และท่านก็ไปคลิกที่ลงทะเบียนเข้าชมนิทรรศการ และลงทะเบียนรับของที่ระลึกจากกรมชลประทานค่ะ หลังจากลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย สามารถกดเข้ารับชมนิทรรศการได้เลยค่ะ โดยเลื่อนไปที่ช่องค้นหาตามสายงาน หลังจากนั้นกดเลือกที่สายบำรุงรักษา และเลื่อนไปที่ช่องเลือกหน่วยงานภายใน หลังจากนั้นกดเลือกที่สำนักงานชลประทานที่ 3 ได้เลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้ารับชมนิทรรศการของสำนักงานชลประทานที่ 3 ได้เลยค่ะ หลังจากชมนิทรรศการเป็นที่เรียบร้อย ขอฝากกดคะแนนให้ด้วยนะคะ จากนั้นทางสำนักงานชลประทานที่ 3 ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสนุกตอบปัญหาชิงรางวัลกันค่ะ โดยเลื่อนมาข้างล่าง และกดเข้าไปที่ช่องกิจกรรมได้เลยค่ะ หลังจากเล่นกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อย ขอรบกวนฝากกดไลค์ติดตาม เพื่อตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักงานชลประทานที่ 3 ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ